พาออกมาล่าตามภาษาพี่น้อง ขอให้อากาศดีครับผม ขอให้อากาศดี บ่าวดินนี่คือว่ามีปัญหากับอากาศหนาวมากๆ เลย บ่าวดินบ่มักอากาศหนาว เพราะรู้สึกว่ามันทรมานเกินไปครับผม ถ้ามันหนาว มันเย็น มันเยือกคักหลายก็ทรมานเกินไป บ่ไหวครับ ลุ้นไปเหมือนกันครับ ว่าอยู่พี่น้อง เบิ่ง มันเป็นหยังหนูคือหายากๆ เห็นฮอยแคะกองข้าวแบบนี้นี่ ได้การ เก็บก่อน เก็บก่อน มันตาย เบิ่งผลงานบ่าวดินครับผม มันเป็นฤดูกาลของมันครับ คือว่าบ่าวดินสิหาเฉพาะของที่เป็นฤดูกาลนะ มื้อนี้บ่าวดินก็สิพาพี่น้องเอาตอกไม้ไปสั่นครับผม เอาตอกไม้ไปสั่นแล้วก็สิได้แจ้งส่งมันนะครับ ก็คือว่าสิไปสั่นให้เบิ่งก่อนส่งน่ะ ในช่วงยิงหนูนี่บ่าวดินสิสั่นให้เบิ่งทุกคู่ก็ว่าได้ครับผม เพราะว่าบ่าวดินเฮ็ดช้า <laughs> มื้อนี้มีออกไปสี่คู่พี่น้อง ไป เดี๋ยวบ่าวดินตั้งท่าเข้าครับผม มื้อนั้นก็บ่ได้ออกไปครับผม เพราะว่าอากาศบ่ดีครับ ถ้าหนาวกับไอ้ลมอะ บ่าวดินบ่ออกบ้านครับผม นัดกับท่าน อบต. ไว้ผู้ละครึ่งทางครับพี่น้อง ท่าน อบต. ก็ว่าไอ้พี่น้องมาอยากกินหนูพะนะ <laughs> ตามเคยครับผม ปะปะปะ ออกล่านำบ่าวดินครับ พาออกมาล่าตามภาษาพี่น้อง ขอให้อากาศดีครับผม ขอให้อากาศดี บ่าวดินนี่คือว่ามีปัญหากับอากาศหนาวมากๆ เลย ออกมากับมื้อเดือนหงายๆ พี่น้อง ว่าแต่อุ่นครับผม ว่าแต่อากาศอุ่น บ่าวดินก็อยากออกมาล่าแหน่ บ่เกี่ยวกับเดือนครับผม ยิงยากแคบ แต้มแรก แต้มแรก ตอกใหม่พี่น้อง ตอกใหม่ เอามาเจิมให้แล้วครับผม คู่แรกครับผม เห็นปะ เดี๋ยวแปะเลือดไปให้ครับผม บ่าวดินอยู่ในป่าอ้อย เว้าแฮงบ่ได้ครับ ได้เบิ่งหนูบ่เนี่ย แต้มแรกครับผม กับตอกใหม่ ได้แปะเลือดไว้ให้ครับผม โอเค โอเค ลุ้นไปนำกันครับผม บ่าวดินพาออกมายิงหนู แก้ว แก้ว เจิมมาแล้วครับผม นะ เดี๋ยวบ่าวดินแจ้งส่งมื้ออื่นครับ แจ้งส่งมื้ออื่น มื้อนี้พาออกมายิงหนู มีออกมาสี่คู่ บ่าวดินมัดได้สี่คู่ครับผม มีอยู่สี่คู่ เดี๋ยวแจ้งส่งมื้ออื่น มื้อนี้เอาออกมาสั่นให้เบิ่ง แต้มแรกพี่น้อง กับตอกใหม่ ลุ้นไปนำกันพี่น้องว่าตอกสี่คู่เฮามันสิได้เจิมจักคู่ แก้ว แก้ว ลุยครับ ทางบ้านผมหาหม่องไอ้สิยิงยากพี่น้อง ท่าน อบต. จักเป็นจั่งใดบ่ครับทางพุ้น เป็นหลานเป็นโตบ่ มายามใดก็จ่มแต่ว่ายิงหนูบ่ถืก งึดหลาย ไป ลุ้นไปนำกันครับผม มีตอกสี่คู่ เทสไปแล้วคู่หนึ่งครับ เหลืออีกสามคู่ บ่รู้ว่าสิได้ลั่นบ่นะครับผม ต้องหาหมายไปเรื่อยๆ พี่น้อง ถ้าบ่มีอาการก็คือย้ายเรื่อยๆ ครับผม ว่าอยู่พี่น้อง เบิ่ง มันเป็นหยังหนูคือหายากๆ โอ้ย ใหญ่เลยครับ เนาะ เนาะ ใหญ่เลย <sighs> ถ้าเจอแบบนี้ เป็นผม ผมย้ายครับผม เพราะว่านี่รู้สึกว่า หนูเงียบผิดปกติ ฮอยกัดก็มี ขี้ก็มี บ่ติงเลยครับผม เนาะ ยาวเลย ของแท้ครับผม ไป หาเอาใหม่ครับ เอานี่เงียบไปเลยเนี่ย ผมสังเกตเบิ่งอยู่เนี่ย มันได้ผิดปกติไหม ฮอยกัดก็ดี ขี้ก็ดี ฮอยเล่นก็มี แต่ว่าเงียบนิ่งกิ๊กเลยครับผม สั่นตอกก็บ่ติงเลยครับ ไปหาเอาใหม่ครับพี่น้อง เจอไอ้เจ้าถิ่น มาเด้อขวัญเอ้ย มานะ <laughs> ท่าน อบต. ได้ลั่น
ลั่นวะ
<laughs> งึดหลาย จ่มแต่ว่ายิงบ่ถืก ยิงบ่ถืก
ลองเบิ่งบัดนี้ ลองเบิ่ง
เอา ได้การ ได้การ
เออ มาแล้ว
ของผมเนี่ยมันไปเจองูเหลี่ยมแล้ว ผมมา ผมบ่หมานเนี่ย งึดหลาย นี่นะ ของซั่น เจิมเอาอยู่บ่ หนูท้องขาว <laughs> หายากแต่มื้อนี้นะ บ่ต้องฮ้อง บ่ต้องฮ้อง รู้สึกน้อยเดียว โอ้ย โอ้ย ยังวะ ตอกไม้ มันบ่หมาน โอ้ ถืกมิ่น ถืกมิ่นเดียว ตาย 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 ออกไปก่อน ออกไปก่อน ออกไปคุยกันพี่น้อง ปื๊ด โตงามคัก โตใหญ่คัก ตาย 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 มาสูนเด้อ จังซี่ งึดเจ้าของคักพี่น้อง ปื๊ด เดี๋ยว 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 ไปตั้งหลักเว้ากันดีๆ ครับผม อีหยังอะ ยิงหนูก็ถืกมิ่น ไอ้หนูใหญ่กับหนูท้องขาวก็ได้ยิงหนูท้องขาวว่ามันหนูใหญ่ โอ้ย บ่หมาน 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 คู่หนูท้องขาวอีกคู่หนึ่ง อันนี้อีกคู่หนึ่ง หนูใหญ่ โตใหญ่ โตงาม ยิงถืกน้อยเดียว กำลังสิคุบขาดจ้อย <laughs> ว่ามันถืกหัว นี่แหละเป็นจั่งซี้ล่ะ มื้อบ่หมานน่ะ เบิ่งเอาโลด <laughs> แก้ว แก้ว <laughs> การยิงปืนนี่ สงสัยสิเบิดแม่นแล้ว อยู่ปลายตีนก็ยิงบ่ได้ งึดหลาย โอ้ มันบ่หมานนี่แหละครับ ถ้ามื้อจั่งซี้ ถ้ามื้อเป็นลักษณะนี้ก็คือว่ามันบ่หมาน บ่หมานตั้งแต่แรกแล้ว คือว่าไปพ้อหนู ไปพ้อหนูไอ้ที่ว่า ถ้ามันมีกลิ่นคล้ายๆ งูเหลือมหรือว่าจอนฟอนเนี่ย หนูมันสิบ่ค่อยออกครับผม ฮอยกัดแหลกเอเล่ก็ตาม ขี้เต็มก็ตาม บ่มีโตครับผม ลองแบบทุกวิถีทางแล้ว บุย่างให้มันฮ้องใส่ก็บ่ฮ้อง บ่หมาน บ่หมาน เอา ลุ้นไปนำกันพี่น้อง มื้อนี้มีจักหาง คิดแต่ว่าเอาตอกมาสั่นให้เบิ่งครับผม เอาจะว่าแบตโทรศัพท์กับไอ้แบตไฟเบิด บ่ผ่านพี่น้อง <laughs> บ่หมาน บ่หมาน เจอมาแล้วคู่นี้ คู่นี้ก็แต้มไปนำกันโลด เลือด ผลงานก็พอมีครับผม ผลงานก็พอมีพี่น้อง เดี๋ยวรอลุ้นนำท่าน อบต. ครับผม ว่าสิได้ตื่มกันจักหางมื้อนี้ โอ้ มื้อนี้บ่าวดินบ่หมาน บ่หมาน บ่หมาน เดี๋ยวผลงานพี่น้อง เก็บไป สอง สี่ หก เจ็ดแต้มครับผม เจ็ดแต้ม ตอกใหม่ก็ได้ลั่นไปสามคู่ครับผม คู่ที่สี่บ่ได้สั่น คู่ที่สี่บ่ได้สั่นเลย คือว่าเป็นบ่หมาน บ่หมานจั่งใดบุ <laughs> ก็เลยบ่สั่น บ่าวดินก็สิแจ้งส่งไปสามคู่ก่อนครับผม นี่ตอกใหม่เฮา นี่ครับ หางสวยๆ อยู่ครับ พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม ว่าแต่หาอิหยัง นี่ก็เก็บไปเจ็ดหางครับ กับท่าน อบต.
มันหมาน มันหมาน พอได้อยู่ได้กิน
มื้อนี้ได้ลั่น มื้อนี้ได้ลั่น มื้อนี้ได้ลั่น
พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินครับผม เอาว่านี่ขอปิดคลิปครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม วันนี้ก็เอาตอกมาสั่นให้เบิ่ง โชคๆ หมานๆ พี่น้องผม เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ พี่น้องก็อย่าลืมไอ้การเล่นหมายนะครับ การเล่นหมายคือว่าพี่น้องต้องเบิ่งอาการหนูเป็นหลักครับผม อาการหนูที่เฮาสิได้โตมันก็คือว่ามันสิขยับเข้าหาเฮาครับผม นั่นล่ะ ลองไปศึกษาเบิ่งเรื่อยๆ ครับผม แจ๋ว แจ๋ว